นนไปช่วยปั้นหน่อยได้
ขนมตดหมา มาดูขนมตดหมานะคะ เป็นขนมประจำจังหวัดบุรีรัมย์นะคะ เป็นขนมที่หายาก มาดูกรรมวิธีการ ขนมตดหมานี่จะห่อด้วยใบตอง แล้วก็นำมาย่างไฟอ่อนๆนะคะ กว่าจะสุกก็ใช้เวลา นานพอสมควร
ถามที่ว่าบ้านนายกคนอื่นรู้จักไหม
นะ
ยายฟันของโยอ่ะ
เขาทำยังไงคะป้าขนมนี้
จ้า
ขนมนี้ทำจากอะไรบ้าง
ทำจากแป้งข้าวเหนียวน้ำตาลมะพร้าวแล้วก็มีหัวเชื้อของตดหมาค่ะ
ตดหมานี่คือเป็นอะไร มันเป็น
เป็นรากมันค่ะเราขุดเอาหัวมันแล้วก็มาล้างทำความสะอาดหั่นบางๆแล้วก็ตำให้แหลกแล้วก็มาแช่น้ำ
อ๋อราก อ๋อแช่ไว้ 2 คืน
จ้าแช่ไว้ประมาณ 2 คืน 3คืนจ้า
แล้วก็มาผสมใช่ไหมคะ
แล้วเราก็ จ้าแล้วเราก็กรองเอาแต่น้ำใสๆน้ำไม่ใสแล้วน้ำมันจะเป็นสีแดงนะ
อืม อ๋อ
เป็นสีแดงๆแล้วเราก็มาปั้นใส่กับ
ค่ะ
มานวดกับแป้งอะค่ะ
ค่ะ มันจะมีรสชาติ หวานมันเนาะเหนียว
จ้าหวานมันจ้าเหนียวจ้า
เหนียวหนึบ ค่ะ
แล้วก็หอมหอมกลิ่นรากตดหมา
หอมหอมกลิ่นของรากตดหมาใช่ไหมคะ
ค่ะ
เอานายกเองเลยเจ้า
เป็นอาหารประจำจังหวัดบุรีรัมย์
จ้า แล้วก็เป็น
หายาก
เดี๋ยวนี้มันหากินยากอะเนาะ
ใช่ใช่ใช่